พร้อมเริ่ม สวัสดีครับทุกคนพบกับ Uncle A อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามยิงปืนหนองฮ่อนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสนามยิงปืนลานานะครับ สภาพอากาศตอนนี้นะครับ เป็นช่วงฝนตกตกมาแล้ว สองสาม วันไม่หยุดเลยนะครับ และถ้าท่านสังเกตเห็นนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ฝนยังตก แต่ ซูมกล้องซูมพื้นเลยครับ พื้นตอนนี้นะครับในสนามน้ำท่วมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็นอุปสรรคสำหรับทีมเรานะครับ เราพร้อมเสมอทุกสภาพ สภาพสภาพอากาศทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดดร้อนนะครับฝนตกหรือหนาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ น้ำเจิ่งนองขนาดนี้นะครับ และแน่นอนครับปืนที่ตอบโจทย์ในการฝึกซ้อมวันนี้ก็คือปืนกล็อกนั่นเองนะครับ ตัวปืนปลอดภัยนะครับอ่ะครูเกตและผมเคลียร์ปืนในสนามนะครับ ลั่นไกทิ้ง กล็อกในวันนี้นะครับเป็น Glock สิบเก้า Mariner นะครับ ซึ่งโรงงานได้บอกไว้ว่าสามารถยิงในน้ำได้ แต่ว่าวันนี้น้ำท่วมไม่ถึงนะครับ <laughs> ไม่สามารถยิงในน้ำก็แค่เอาจุ่มน้ำก็พอ และสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืน Glock สิบเก้า รุ่น Gen สาม นะครับ ความแตกต่างของเขาคือถ้วยเข็มแทงชนวนอะไรประมาณนี้ แต่เราจะทำการพิสูจน์และยืนยันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น Mariner หรือ Glock สิบเก้า รุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถ ลุยทุกสภาวะ ได้นะครับ โอเค จะลุยกันยังไง มาดูกันครับ ผมมาที่จุดลึกนิดนึงนะฮะอีกหน่อยนึง ตรงนั้นไม่ค่อยลึก มาตรงนี้ลึกกว่า แล้วก็มี ความเข้มข้นนะของดินนะครับ จะจะเรียกว่าโคลนอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เหมือนโอวัลตินเลยอ่ะ
<laughs> น้ำแบบนี้นะครับ โอเค ปืนของผมนะครับ นี่เลย
ของผมนะครับ
พิสูจน์กันอย่างนี้เลยนะครับ
นี่เลยครับ
แมกกาซีน นะครับ จะจะเลยครับ วางกันทางนี้เลยนะครับ มาดูความ อึดของปืนกล็อกนะครับ หลายท่านก็พิสูจน์รีวิวมาแล้ว และผมก็อยากจะพิสูจน์รีวิวเหมือนกันนะครับ มามาดูกัน
ปืนผมอยู่ไหนอ่ะ
อ่าเนี่ยผมเขย่าอย่างนี้ให้ดูเลยนะครับปืน โอเคครับปืนตอนนี้จุ่มน้ำแล้วแน่นอนครับยืนยันว่าจุ่มน้ำแน่นอนคลิปไม่มีการตัดนะครับ หูตาผมใส่ยาปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทำการซ้อมยิงครับเพจเหล็กสำหรับเพจนะครับถอยมาอีกหน่อยดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ผมยิงเป้าขวานะครับ
อ่าเป้าเพจเหล็กท่านสังเกตนะครับคนละมุมนะครับ ทำการยิง หนึ่งลำนะครับ คนละสองนัดก็พอ พร้อมเริ่ม เตรียมปืน ลั่นไกทิ้งปืนปลอดภัยครับผม ปืนก็ยังทำงานได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น Glock สิบเก้า Mariner หรือ Glock สิบเก้า Gen สาม นะครับ ให้ท่านเห็นชัดๆอีกทีนึงอ่าตากล้องมาซูมเลย นี่นะครับ มั่นใจได้เลยครับว่าปืนกล็อกสามารถทำงานในสภาพ อากาศแบบนี้ได้ฝนตกลุยน้ำโคลน หยิบออกมายิงได้นะครับ ตอบโจทย์สำหรับทีมพวกผมจริงๆเลย และเช่นเคยครับถ้าท่านเห็นคลิปนี้ผมพวกผมยิงน้อยนะครับก็ขอบอกเลยว่ายังรอผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะครับ ที่ไหนก็ได้นะครับจะสนับสนุนงบประมาณงบอะไร ไม่ว่าเป็นสติ๊กเกอร์หรือว่าเสื้อนะครับเรายินดีรับหมดนะครับฝากผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุนอยากสนับสนุนก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ และถ้าคลิปในวันนี้นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ส่วนมากเราจะเน้นคลิปเป็นเฮฮา ซะมากกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและครูเกฟนะครับและมีอีกหลายคนทีมของผมเนี่ย <laughs> ที่ยังไม่ได้เข้ากล้องนะครับ ฝากด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากครับบ๊ายบาย ปิดท้ายนิดนึงนะครับอย่าลืมนะครับ จะหาว่าผมจะไม่เตือน ไม่ว่าปืนท่านจะทนขนาดไหนนะครับ ใช้งานเสร็จแล้วอย่าลืมล้างปืนด้วยนะครับไม่งั้นสนิมมาเยือนแน่นอน <laughs> โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย